ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน สิบ Digimon ร่าง X-Antibody กันใน part ที่ แปด กันแล้วนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยดีกว่า เริ่มจากรายแรกของเราโดโดมอนนะฮะ เขาคือดิจิมอนเผ่าสลาม ประเภทไร้ประเภท และอิสระร่างแรกเกิดที่มี X-Antibody อยู่ในตัวตั้งแต่แรกตามธรรมชาติแล้วนะฮะ ทั่วทั้งร่างของเขาเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยขนหนาที่เรียกว่ามิทริลนะฮะ ซึ่งเป็นโลหะจากจินตนาการจากนิยายแฟนตาซีหลายเรื่อง แต่ผมว่าหลายๆคนถ้าหากเล่นเกม Harvest Moon มานะฮะ คงจะคุ้นเคยกับอุปกรณ์ที่อัปเกรดขั้นสูงสุดในภาค พี เอส วัน เป็นอย่างดีนะฮะ เพราะว่าในภาค จี บี เอ เนี่ยมิทริลเนี่ยยังไม่ใช่ขั้นสูงสุดนะฮะ ใน จี บี เอ เนี่ยคือมึงมี ของต้องคำสาปบ้างของแบบศักดิ์สิทธิ์บ้าง โอ้โหบอกเลยว่าถ้าหากอยากจะเล่น Harvest Moon นะฮะ ให้ย้อนกลับไปเล่นของ จี บี เอ จะอินยิ่งกว่าของภาค พี เอส วัน ซะอีก โอเค ไม่ขอนอกเรื่องแล้วกลับเข้าเรื่องกันต่อดีกว่านะฮะ ก็นั่นแหละฮะ ขนของเขาเนี่ยก็คือแต่มีส่วนประกอบของมิทริลทำให้โดโดมอนเนี่ยขนเนี่ยแข็งมากนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งออกจากไข่มาเลย แต่ก็มีนิสัยที่ดุร้ายมาก โอ้โห บอกเลยว่าขนาดฟันยังไม่งอกนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีฟันก็พร้อมที่จะอ้าปากงับศัตรูได้ <laughs> คือแบบอยากไฟนะ แถมเขายังเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างหายากมากอีกด้วย ท่าไม้ตายของเขาก็คือชิซึนะเทสึซุบุนะฮะ จะเป็นการพ่นลูกประคำเหล็กใส่ศัตรู ซึ่งมันยังมีขนาดเล็กมากเลยไม่ค่อยมีความเสียหายสักเท่าไหร่นัก ลายที่สองนะฮะ โดริมอน เขาคือดิจิมอนเผ่าเลเซอร์ประเภทไร้ประเภทและอิสระร่างทารกนะฮะ ที่พัฒนาร่างมาจากโดโดมอน เขาเนี่ยตอนนี้วิ่งได้เร็วมากเลยนะฮะ แต่ว่าจะเป็นการวิ่งแบบเป็นเส้นตรง และก็วิ่งมั่วๆด้วย ไม่ชอบทำตัวเชื่องๆนะฮะ มันจึงสามารถก่อเหตุวินาศสันตโลแบบชนคนไปทั่ว หูของเขาเนี่ยนะฮะ บอกเลยว่าแข็งมาก แข็งจนบอกว่าหูอันเนี้ยใช้แทนเข่าได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากใครนะฮะโดนเขาวิ่งชนเนี่ยมันก็ต้องมีบาดเจ็บกันบ้างแหละ แต่ว่าถึงยังไงซักเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเลี้ยวได้ตอนยังเร่งความเร็วอยู่นะฮะ ก็คือแบบต้องหยุดก่อนแล้วค่อยเลี้ยวอย่างเงี้ยเป็นต้น ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Metal Drop นะฮะ จะเป็นการวิ่งใส่ศัตรูแล้วก็พ่นลูกประคำเหล็กใส่ศัตรูด้วย และซานโนอาวะนะฮะ จะเป็นการพ่นฟองกรดใส่ศัตรู ซึ่งนี่ผมว่าน่าจะเป็นท่าพื้นฐานของดิจิมอนประมาณร่างทารกทุกตัวที่ทำได้นะ ลายที่สามนะฮะโดลูมอน เขาคือดิจิมอนเผ่าสัตว์ประเภท Data และวัคซีนร่างเจริญวัยนะฮะที่พัฒนาร่างมาจากโดริมอน เขาเป็นดิจิมอนที่เกิดจากการทดลอง และก็เป็นดิจิมอน prototype หรือว่าร่างต้นแบบนะฮะที่จริงถ้าหากจะให้อิงจากภาค X Evolution ไอคนที่ทดลองเขาแล้วก็สร้างขึ้นมาก็คืออิกดราชิลนี่แหละ แล้วก็เป็นหนึ่งในดิจิมอนที่เป็น Combat Species ทำให้เขามีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงตั้งแต่แรกอยู่แล้วชอบเห่าแล้วก็ชอบกัดสิ่งต่างๆนะฮะดูดุร้ายมากแต่ถึงกระนั้นก็ตามในร่างนี้เราฝึกให้เขาเชื่องได้นะและข้อมูลที่อยู่ในส่วนลึกของดิจิคอร์ของเขาเนี่ยเป็นพลังงานชีวิตของสัตว์ในตำนานอย่างมังกรเลยถ้าหากเขาเติบโตไปเนี่ยต้องเป็นดิจิมอนที่ยิ่งใหญ่แน่นอนท่าไม้ตายของเขาก็คือ Metal Cannon นะฮะจะเป็นการยิงก้อนเหล็กทรงกลมใส่ศัตรู ลายที่สี่นะฮะโดลูกามอนเขาคือดิจิมอนเผ่าสัตว์ประเภท Data และวัคซีนร่างโตเต็มวัยนะฮะที่พัฒนาร่างมาจากโดลูมอนในร่างนี้นะฮะเขามีความดุร้ายที่แฝงไปด้วยอารมณ์ของสัตว์ป่าและก็มังกรเขามีน้ำหนักตัวที่มากนะฮะทำแบบว่าแค่เดินไปเดินมาเนี่ยหลายๆคนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาแล้วก็รีบหนีไปกันหมดละถึงแม้ว่าในการต่อสู้เขาจะดุอย่างกับสัตว์ป่านะฮะแต่เขาก็มีความฉลาดเหมือนกับมังกร อัญมณีที่อยู่บนหัวของเขานะฮะมีหน้าต่าง interface แบบเก่าอยู่จึงทำให้เขาเนี่ยว่านอนสอนง่ายนะฮะคือสอนให้เชื่องได้เพราะว่ายังไงซะเขาก็มีความฉลาดแบบกับมังกรแต่ตอนต่อสู้จะดุเหมือนกับสัตว์ป่านะฮะและข้อสันนิษฐานของหลายๆคนเชื่อว่านี่คือการพัฒนาของดิจิมอนต้นแบบหรือ prototype นะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คือ Power Metal จะเป็นการยิงลูกเหล็กทรงกลมเหมือนเดิมมาแหละลายที่ห้านะฮะโดลูเกรมอนเขาคือดิจิมอนเผ่าสัตว์ครึ่งมังกรประเภท Data และวัคซีนร่างสมบูรณ์นะฮะที่พัฒนาร่างมาจากโดลูกามอนในร่างนี้เนี่ยอัญมณีบนหัวของเขาได้ปลดปล่อยพลังชีวิตแห่งมังกรออกมาจนเต็มพิกัดทำให้เขาได้รับฉายาว่า Final Enemy หรือศัตรูรายสุดท้ายนะฮะจากรูปลักษณ์ที่ใหญ่โตของเขาเนี่ยเขาสามารถกระทืบดิจิมอนที่บังอาจมากล้าสู้กับเขาแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยนะฮะแบบหายไปเลยแถมการโจมตีดิจิมอนเผ่าปีศาจหรือ undead ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ด้วยการแค่แบบสะบัดปีกใส่การโจมตีแค่ครั้งเดียวนะฮะการโจมตีที่โจมตีเข้ามาก็ถูกปัดกลับไปหมดเลยเขามีสติปัญญาที่สูงล้ำนะฮะและจะไม่เปิดเผยการมีอยู่ของตัวเองแบบไม่ระวังจึงเป็นการยากมากที่แบบว่าเราจะแบบได้เห็นเขาสักครั้งหนึ่งในชีวิตท่าไม้ตายของเขาก็คือ Metal Meteor นะฮะจะเป็นการสร้างลูกเหล็กทรงกลมขนาดใหญ่แต่คราวนี้ใหญ่กว่าตัวเขาเองนับสิบเท่าทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาตัวใหญ่มากๆอยู่แล้วนะแล้วก็ปล่อยไปบดขยี้ศัตรูในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ลายที่หกนะฮะโดลูโกลามอนเขาคือดิจิมอนเผ่าสัตว์ครึ่งมังกรประเภท Data และวัคซีนร่างสุดยอดที่พัฒนาร่างมาจากโดลูเกรมอนนะฮะเขาเป็นดิจิมอนที่เกิดจากจินตนาการและก็การฝันของดิจิคอร์พูดได้ง่ายก็คือดิจิคอร์น่ะเป็นคนสร้างเขามาเองเลยนะฮะผ่านอัญมณีสีแดงบนหน้าผากของเขาเขาคือสุดยอดของการรวมกันระหว่างสัตว์ป่าและก็มังกรเกิดเป็นร่างจำแลงแห่งการทำลายล้างนะฮะผู้ทรงพลังสมฉายาศัตรูรายสุดท้ายท่าไม้ตายของเขาก็คือ Brave Metal นะฮะจะเป็นการใส่ทั้งจิตวิญญาณและร่างกายลงไปในการชนศัตรูถือว่าเป็นการชนที่ทุ่มสุดตัวจริงๆและโดลูดินนะฮะจะเป็นการปล่อยคลื่น shockwave แห่งการทำลายล้างใส่ศัตรู ลายที่เจ็ดนะฮะอัลฟามอนเขาคือดิจิมอนเผ่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัคซีนร่างสุดยอดที่พัฒนาร่างมาจากโดลูเกรมอนหรือเกรดมอนก็ได้หัวหน้าคนปัจจุบันของ Royal Knight และมักไม่ค่อยปรากฏตัวออกมาในยามปกตินักสักเท่าไหร่นะฮะเขาถูกเรียกว่ามุนิผู้สันโดษและ Empty Seat นะฮะซึ่งแปลตรงๆก็คือที่นั่งว่างๆแต่จะให้เราแบบว่าเรียกเขาว่าไอ้ที่นั่งว่างๆมันก็ดูจะฟังดูฮาไปนะฮะดังนั้นผมขอแบบแปลหรูๆให้เขาหน่อยเป็น ราชันไร้บัลลังก์นะฮะเขาคือผู้ที่มีความสามารถของ Alpha Enforce ซึ่งเป็นความสามารถที่โกงมากเลยนะฮะที่เป็นการรีการกระทำของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้เรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเขาอ่าแบบชกคุณไปแค่หมัดหนึ่งนะฮะและเขาก็รีไอ้หมัดนั้นน่ะซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณก็โดนไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะฮะถึงแม้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณจะโดนไปแค่หมัดเดียวก็ตามแต่ด้วยความสามารถของ Alpha Enforce เนี่ยเขาก็รีการกระทำของหมัดนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนไม่รู้ว่าเราโดนชกไปกี่หมัดนะฮะ คนที่โดนเนี่ยจะเห็นแค่หมัดสุดท้ายเท่านั้นแหละ แต่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาโดนชกไปกี่หมัด ถ้าอยากจะรู้นะฮะ ไม่มีทางที่แบบว่าตาดีขนาดไหนหรือว่ามองเป็นภาพ slow motion จะจับภาพได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความไว มันไม่ได้เกี่ยวกับความไว มันคือการรีซ้ำทันทีเลย ดังนั้นถ้าหากอยากจะรู้ก็ต้องถามเขาว่ามึงชกกูไปกี่หมัดละ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เขาน่าจะให้คำตอบเราได้ นอกเหนือจากนี้นะฮะ อ่า ความสามารถของเขาเนี่ยก็มีแบบการสร้างวงแหวนเวทจากดิจิโค้ดนะฮะ เพื่อใช้ได้ทั้งรุกและก็รับเขามีดาบสวรรค์เกรดอัลฟาซึ่งเป็นดาบที่มาจากรากฐานของดาบคู่เกรดอัลฟาของเกรดมอน ซึ่งเป็นร่างสายพัฒนาหลักของเขานอกเหนือจากโดลูเกรมอนนะฮะ ท่าไม้ตายของเขาก็คือดาบสวรรค์เกรดอัลฟาจะเป็นการนำพลังแสงมาบรรจบกัน และยิงทะลุวงแหวนเวทไปแทงศัตรู และ Digitalize of Soul นะฮะ จะเป็นการสร้างวงแหวนเวทแล้วก็ยิงพลังเวทออกไปเป็นปืนกลเลยทีเดียว ลายที่ แปด นะฮะ Alphamon โอริวเคน คือ Alphamon ที่ถือครองโอริวมอนที่พัฒนาร่างกลายเป็นดาบโอริวนะฮะ หรือที่เรารู้จักกันในโอริวเคน ผ่านวงแหวนเวทที่ Alphamon นั้นสร้างขึ้นจากดิจิโค้ดทำให้พลังของโอริวมอนเนี่ยที่แสวงหาการต่อสู้อยู่แล้วนะฮะ แข็งแกร่งยิ่งขึ้น รวมศูนย์ยิ่งขึ้น พอกลายเป็นดาบ แต่ถึงแบบนั้นก็ตาม ไม่ใช่ว่าใครก็ตามจะมาถือใช้ดาบโอริวได้นะฮะ เพราะว่าจำเป็นต้องเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งที่สุดแกร่งมากๆ ถึงพอจะใช้ได้นะฮะ และแทบไม่มีใครเลยที่จะรับคมดาบของมันได้ ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมทุกประการนะฮะสำหรับ Alphamon โอริวเคน ยกเว้นตอนเรียกดาบออกมาเขาจะพูดชื่อดาบก่อนปลุกเสกออกมาแบบไล่คาถาว่าคิวโคคุเซนจินโอริวเคน
究極先人王龍拳。
และหลังจากนั้นนะฮะดาบของเขาก็จะออกมาจากวงแหวนเวท ลายที่ เก้า นะฮะ แรปเตอร์ดรามอนเขาคือดิจิมอนเผ่าไซบอร์กประเภทวัคซีนร่างโตเต็มวัยที่พัฒนาร่างมาจากโดลูมอนนะฮะ เปลี่ยนตัวเองจากสัตว์ร้ายที่มีสัญชาตญาณนักล่าสู่พื้นฐานปกติ เพื่อที่จะจัดการเป้าหมายได้ดียิ่งกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่านิสัยดุร้ายเนี่ยมันสร้างภาระหนักเกินไปให้กับร่างกาย จึงทำให้เขาเนี่ยต้องปรับร่างกายโดยใช้โครมดิจิซอยบริสุทธิ์เข้าไปตามสัดส่วนของร่างกายถึงแม้ว่ามันจะทำให้ความไวของเขาลดลงนะฮะ แต่ว่าพลังของเขาเนี่ยเยอะนะ ร่างกายของเขาก็ใหญ่โตมากด้วย ว่ากันว่าก่อนจะปรับแต่งร่างกายให้เข้ากับโครมดิจิซอยเนี่ย ตัวเขาเนี่ยยังเล็กอยู่เลยนะฮะ เขาสามารถจัดการดิจิมอนตัวใหญ่ๆได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Ambush Crush นะฮะ จะเป็นการพุ่งตัวออกมาขย้ำศัตรูด้วยเขี้ยว ลายที่ สิบ นะฮะ เกรดมอน เขาคือดิจิมอนเผ่านักรบประเภทวัคซีนร่างสมบูรณ์ที่พัฒนาร่างมาจากแรปเตอร์ดรามอน และก็ร่างต่อไปของเขาก็คืออัลฟามอน ฉายาของเขาก็คือดาวตกสีทองนะฮะ ฉายานี้ได้มาจากการที่เขาเนี่ยกล้าที่จะเผชิญทัพหน้าของศัตรู เขาถือดาบคู่เกรดอัลฟานะฮะ เมื่อประสานกับเพลงดาบคู่ของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มความไวให้เขาแบบมากมายมหาศาลเลย แต่การจะใช้ดาบต้องสาบนี้นะฮะ เรียกได้ว่าถ้าเขาใช้นะฮะ เขาคุมสติตัวเองไม่อยู่ ดังนั้นถ้าหากใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่อยๆถอยห่างออกมานะฮะ เพราะว่าเขาฟันอะไรเนี่ยเขาคงไม่รู้เรื่องในจังหวะนี้ ถึงแม้ว่าพลังทุกด้านของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับ Royal Knight แล้วจะด้อยกว่าทุกประการเลยนะฮะ แต่ถ้าหากวัดกันด้านแค่เพลงดาบอย่างเดียวจริงๆ เขาเหนือยิ่งกว่าลอร์ดไนมอนของ Royal Knight ซะอีกนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าแบบมาประชันเพลงดาบเฉยๆไม่ใช้พลังเนี่ย เกรดมอนเก่งกว่าแน่นอน ชนะแน่นอน ส่วนผ้าคลุมสีน้ำเงินของเขาเนี่ยคือหลักฐานแห่งเกียรติยศที่เขาได้รับมาจากการต่อสู้ที่โชกโชนนะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คือ Cross Blade จะเป็นการพุ่งตัวฟันศัตรูในแนวไขว้เป็นกากบาทนะฮะด้วยความไวที่แบบว่าสุดยอดจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ Digimon ร่าง X-Antibody กันใน part ที่ แปด นี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณมากจริงๆมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ